จริงน้ำยาล้างจานก็มี หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวไปเช็ค ผมตั้ง
ต้องมีน้ำเชื่อมมากูว่าไอสัตว์เอ้ย แฟบ สวัสดีเช้าวันที่17นะครับผมไอเจมส์สวัสดีคนดูดิ
สวัสดีครับ
<laughs> ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมวู้ฮู้แต่วันนี้มีภารกิจต้องเก็บห้องนะนี่ไอเจมส์เพิ่งเก็บห้องไปไหนดูนี่เจมส์เพิ่งเก็บไป มันตื่นเช้าไงมันก็เลยมากวาดก่อน ก็ผมมีหน้าที่จะต้องถูต่อจากมันแล้วครับแล้วก็มีซักผ้าแล้วก็ล้างห้องน้ำนิดหน่อยก็นั่นแหละเดี๋ยวไปเจอกันดีกว่า มาครับก็หลังจากถูห้องเสร็จก็เจ้าเจมส์ก็ไปซื้อแปรงขัดห้องน้ำให้อยู่นะเดี๋ยวเราจะไปซักผ้ากันต่อนะครับไทม์แลบอีกแล้ว นี่ก็ขาวเกิน นั่นแหละครับข้างหลังคือผ้าที่ซักเสร็จแล้วมาดู ยังเหลือที่ต้องล้างห้องน้ำอีกมีจบไม่สิ้นเมื่อไหร่จะได้ดูโลกิวะเนี่ยเชี่ยเอ้ย เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดให้เสร็จกันนะถ่ายไปทำไปแม่งลำบากเดี๋ยวเจอกัน ฝนตกตกอีกแล้ว ตอนบ่ายแม่งก็ตกวันพวกกูซักผ้าตกทุกเย็นตกทุกวัน เฮ้ย ก็หลังจาก big cleaning ไปแล้วนะครับก็นั่นแหละไม่มีอะไรทำมาแล้ววันนี้ก็มีชงกาแฟกินเมื่อเช้าที่เห็นเมื่อเช้ากินอีกแก้วนึงแต่เป็นอีกสูตรแบบใส่น้ำผึ้งลงไปให้มันหวานขึ้นแต่น้ำผึ้งแม่งก็แข็งเพราะว่ากาแฟมันไม่ร้อนไงเหี้ยแล้วกูจะกินอะไรวะเนี่ยร้านเกี๊ยวปิดยังวะรู้งี้กูซื้อมากินกับมึงดีกว่า
กูบอกแล้วให้ซื้อมาไอ้สัตว์
กูเองใครจะไปรู้ว่าฝนแม่งตกวะ
บอกแล้วให้ซื้อเข้ามาก่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยอย่างเวร
ร่มก็มีนะมึงก็ใช้ร่มดิร่ม
ตกแรงเกินเนี่ยเดี๋ยวค่อยซาซาค่อยลงไปแล้วกันเสือกไม่หิวตอนฝนตกไงประเด็นเดี๋ยวไอเจมมันดูการ์ตูนทั้งวัน
ใช้เวลาว่างคุ้มค่า
วันพักไงวันพักผ่อนวันพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมีธุระอีกนะครับออกไปข้างนอกใช่ป่ะเพื่อน
ใช่
ยังไม่สรุปวันดีกว่าเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งไป มาครับสรุปวันนี้กันวันนี้ก็เป็นวันที่ Big Cleaning Day ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่อยู่หอนี้มานะครับใช่ป่ะเจมเพื่อน
ใช่เพื่อน
นั่นแหละครับก็วันนี้ก็น่าคลิปน่าจะยาวหน่อย 3-4 นาทีได้ถ่ายมาเยอะอยู่มีแต่ time lapse ทั้งนั้นพรุ่งนี้ก็น่าจะมีธุระนิดหน่อยตอนเช้านะครับไม่รู้ว่าตื่นเช้าหรือเปล่าก็มีวันนี้แหละประมาณนี้เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ See you tomorrow bye bye.